ฮะ แย่งกันเหรอ ฮะ
น้องปีกหัก
ฮะ
น้องปีกหัก
น้องเอาอะไร
น้องปีกหัก
เอาปีกไก่
น้องปีกหัก
น้องปีกค่ะก็หนูปิดประตูแม่บอกแล้ว
น้องปีกปีกไม่หักแต่มีไก่ย่าง
ก็ไก่ย่างไง <laughs> เข้ามาเลยเข้ามาเอาโคกไป วิ่งจูดมาเลย แม่ปิดน้อง แม่ปิดน้องน้องมันแทบไม่หนูวิ่งมาเลยวิ่งมาหยิบเลยวิ่งมายกเลย วิ่งวิ่งเข้ามาเร็วแม่เร็วเร็วเร็ว <laughs> ขู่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 เขาขู่เขา เข้ามาเข้ามาเร็ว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 เข้ามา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 ไปไปจิไปจิไปจี เฮ้ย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  ไม่ใช่ อันนั้นน้ำแข็ง เอาขวดโค้กใหญ่นี่ไป เอา เอาโค้กนี่ไปเอ้ย ระวังหกระวังไปก่อนไปตั้งนู้นก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอาฝาเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ระวังระวังหก แหม แหม